เด็กเด็กถ้าไปยาวดุเออมีเกลียวมึงอ่ะโอ้ยเด็กชะการมีเกลียวเออชะการไม่อีควายเออออกไปสัตว์จะอย่าวพินะเอออีเตนี้ปากมึงนี้เด็ดสักัดหมาตลอดอีเปรตสนี้นี่บ้านคจะบ้าตายรายวัน อยู่พี่หญิงลีแล้วนี่ไม่เคยรู้เยอะมากถึงก็ได้เป็นอะไรไม่รู้เลีมมาถึงว่าทำตัวแบบนี้ทําเยี่ยแบบนี้ตลอดสิไหนนนที่แต่งตัวแบบนี้วายเอาลามาอย่าวีนพี่หญิงลียนสอกไห้ยังไงอย่าวีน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 เราจะไปอบรมอ้สัตว์ทําตัวไพ่นะมึงอย่าวีนจันมันฉันกัดกูในะยอกทองนี่ค่ะนี่ค่ะลองพื้นตัวจริง เพราะฉะนั้นนะแม่โบ้เลยเออแม่ดีไปอีกแล้วแม่น้อยแดงงั้นนิดนิดเดียวอย่าไม่ไม่แ,มแ,แบบนี้แหละใจแล้วแล้วมันไม่กลัวเลยแม่มันนิ่เงียบมันอยู่ยโอทั้ทเองอย่า,าวีและสกีดนะคะเนี่ยค่ะดีขนาดหน้าฉันทั้งวันเลยนะคะเออเออ,แ,อแม่มันมีกี่เฉดสีแม่แม่บอกสามเฉดสีเพราะฉะนั้นมีเบอร์หนึ่งถึงเบอร์สาม นะคะศูนย์หนึ่งอ่ะสำหรับผิวขาวเอนะคะศูนย์สองผิวสองสีนะคะ FC แล้วศูนย์สามอ่ะผิวสีแทนอนะคะทั้งหมดทั้งนั้นอ่ะเนี่ยค่ะเห็นไหมฉันก็ทำให้โดยที่ว่าเออรับของเขามาแล้วก็รีวิวไปเลยจ้ะเออก็ใส่นะคะมันดีเทียแม่เทกไปหรือว่า ไปคอมเมนต์บางโน่นบางนี่บางรีแบบนั้นบางรีแบบนี้ไปเรียกคนที่บ้านอย่าไม่ได้กลกูไม่มีเชื้อตายนะคะอย่าโง่อยอ่าควายถ้าโง่ถ้าควายไปแดกยากค่ะไม่ต้องแดกข้าวโอเคกับเบ r one เฮ้ย number one แม่สัตว์มาพูดได้ไม่ใช่ภาษาของเมืองทิพย์โง่เฮ้ยกูจีบ้าตนนาย number one number one ควยสิดอกทองโอ,โ,อโอเคโอเคอย่าวินนะ อ,อแล้วไม่ไยก,กูไม่เคยเสีย้โสดอีควายทีให้เกิดมาน u บ b ร r วันนับปรทูเลยแล้วจะพูดอะไรถึงที่ว่าเขาลักลอบเข้าเมืองอ่ะที่ไม่เอาแล้วนะคะต่อไปนี้ก็คือไม่เอาแล้วกูบอกเลยไม่เลยสดแล้วเอทำเป็นคลิปเออทำเป็นคลิปสนุกสนานให้ให้ให้คนติดตามแบบสนุกสนานดีกว่าเ,<อ>เพราะว่ากูมาอ่านแล้วมันมันไม่ตรงคอนเซปต์กูตรงที่ว่ากูไม่เคยทำร้ายใครไม่เคยว่าใคร แต่เย็ดแม่มาคอมเมนต์อุบาทอุบาทยิ่งกว่ากูไปทำร้ายโคตรพ่อโคตรแม่โคตรสักกดาษมันมาเพราะฉะนั้นไม่เอาแล้วจบเอฟซีที่ดีๆก็ไม่ขอโทษนะลูกนะค่อยติดตามกันใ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 นโน้นดีกว่าเราไม่ต้องคุยแล้วลเออในคลิปในคลิปดีกว่าเพราะว่าคุยแบบนี้เสียอารมณ์เสียสุขภาพจิตเพราะว่าหน้าด้านอุบาทเกินไงเออมันมนึกว่ากูเป็นเพื่อนเล่นของมันตลอด อ๋อถ้าอยากอมควยแม่ไปอมควยมึงก่อนค่ะหรือว่าไปอมควยอีทิพก่อนโง่ไปเจียอาวีโอ้ยอีสัตเป็นตัวตลกของมึงนะอิสัต์นะเละเห็นว่าเดี๋ยวพ,ยพี่อิงอ่าเดี๋ยวน้องเฟิร์นจะขับมอไซส์ใส่วิคเลยเหรอโอ้ยอ,อิสัตอ์อย่าวิค,คไม่ใช่การของมึงโอเคกระเทยอเออนะคะเออเดี๋ยวกูจะเปลี่ยนลุกใหม่พระมหาเทวีเจ้าจะเปลี่ยนลุกใหม่นะคะ จะขึ้นเสี่ยงด้วยผมนี้ค่ะออนะคะโอเคนะเออสนุนกันต่อไปใหญ่ถึงนางวัวเร็วๆโอ้ยเออไม่ถึงหรอกนางวัวเมื่อกี้หมาเนาะลำคาอีสักเหอ่าอ,อ้ไปโดนควยคนหลังเมื่อกี้ควยละ่ะเออที่รู้จักน้ำประวันน้ำประทูขึ้นมาอีดอกทองโอเคแม่นไ,ได้เป็นแค่ลูกไม่ขาตั้งตลาดเออดิอาจจะมาใช้ น้ำบัวน้ำมะทูอีดอกทองมึงนับถูกไหมที่ใช้ภาษาเขานะเ่เคเดี่ยนะคะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะร้องเพลงให้กับหนูยังมองแม่ไม่ออกเลยว่าแม่เป็นกระเทยหนูนึกว่าพ่ออ๋อโอเคลกูกเออหยอกมาได้ถึงแม่จะเป็นพ่อหรือเป็นแม่หรือหน้าตาแม่จะเป็นยังไงก็แล้วแต่แต่จิตใจลึกๆของแม่ ก็คือแม่อยู่วันยังค่ำค่ะแ<อ>ปลเป็นอื่นไม่ได้แล้ว